สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงทิพย์นิยายดังค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับนวนิยายเรื่องกรรมกามเทพกันต่อนะคะซึ่งก็เข้าสู่ตอนที่19แล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อได้เลยค่ะ กรรมกามเทพตอนที่19เขาเมามาจากกรุงเทพเมื่อคืนนี้ฮะคุณน้าเอกนรีรายงานตามความจริง เอกกำลังดูแลเขาอยู่เขาบอกว่าเขาอยากนอนคนเดียวเงียบๆไม่อยากให้ใครกวนเขา มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คุณนาลีรัตน์อยากขึ้นไปหาลูกชายเสียนักหนาแต่สามีดึงแขนเอาไว้ก่อน หนูเอกรู้ไหมจ๊ะ ต้องไปถามที่บ้านเอกฮะที่นั่นมีคำตอบอยู่แล้ว เอกนรีบอกให้คุณประธานไปที่บ้านพ่อกำนัน หญิงสาวยังไม่อยากบอกอะไรแก่สามคนพ่อแม่ลูกนี่หรอก พี่สาวคุณเก่งสวยเหมือนกันหล่อนนั่งอยู่ในรถไม่ลงมาแต่แววตาที่มองเอกนรีไม่มีแววอย่างอื่นนอกจากความเป็นมิตร ตกลงว่าเราจะไปบ้านพี่กำนันก่อนดีกว่านะคุณ อย่าเพิ่งรีบร้อนเลยปล่อยให้เขานอนกับที่อย่างนี้ก่อน ค่ะ ภรรยาเชื่อเดินตามเขามาที่รถ เขาอาจจะไปเจอคู่ขาเขามีคนอื่นก็ได้ค่ะคุณแม่ ลูกสาวเอ่ยขึ้นมาอย่างนั้น เมื่อขณะรถเคลื่อนออกมาจากตรงนั้นแล้ว คุณศักดิ์ลูกชายกำนันนั่นต้องควงคู่ยายวันให้ตาเก่งเห็นแน่ๆ เมื่อวานนี้เขาไปด้วยกันนี่คะคุณศักดิ์เขาไปรับยายวันที่ทำงาน อุดมศักดิ์เจ้าของหมานั่นน่ะเหรอคุณที่ว่าเป็นลูกชายพี่กำนัน คราวนี้คุณประธานค่อยเดาเรื่องราวตามได้บ้าง อ๋อนี่เขาไปสนใจหนูวันคนนั้นหรอกเหรอ ค่ะเขาเจอกันที่บ้านเพื่อนของเกดเอง คุณศักดิ์เขาไปงานวันเกิดพวาเพื่อนเขาพวาเป็นน้องชายดวงยีหวาค่ะ เขามีนิสัยตุ้งติ้งเหมือนกัน อย่างนั้นก็แสดงว่านายเก่งเป็นอย่างนั้นเพราะเพื่อนเขา เฮ้อโล่งอกไปทีขออย่าเพิ่งไปสนใจใครคนใหม่ที่ไหนอีกเลยเจ้าประคุณ คุณนาลีรัตน์ยกมือท่วมหัว ธัญญาอมยิ้มเมื่อเห็นท่าทางมารดาและเมื่อหล่อนเห็นเรือนใหญ่ของกำนันเอิบธัญญาก็ตาโต หล่อนมองปราดเดียวก็รู้ว่าบ้านทรงไทยหลังใหญ่แฝดนั้นราคาประเมินไม่ได้เลย ว้าวคุณพ่อนั่นเหรอคะบ้านยายหนูเอกตาแป๋วคนเมื่อกี้ นี่แหละบ้านกำนันเอิบน่าสบายไหมล่ะรับลมเย็นตลอดทั้งวันเลยล่ะแก พ่อชอบใจมากตั้งแต่แรกเห็นเลยนะชอบไหมยายเกด คุณประธานหันมามองหน้าลูกสาวเห็นธัญญาท่าทางชื่นชมเรือนไทยหลังนั้นเสียนัก สีหน้าสีตาแจ่มใสทีเดียว สวยจริงๆค่ะคุณพ่อขาราคาไม่รู้กี่สิบล้านเลยนะคะ ขนาดนั้นเลยเหรอลูกคุณนาลีรัตน์ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่แต่เชื่อสายตาลูกสาวว่ามองอะไรตรงหน้าไม่ค่อยผิดหรอกหล่อนทำงานด้านประเมินราคาทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ธัญญาถนัดนัก ค่ะคุณแม่ไม้สักทองทั้งหลังเลยกระมังคะนั่นเชิงชายนั่นดูงามอ่อนหวานอบอุ่นจังตายชักอยากมาอยู่ที่นี่เสียจริงๆคุณแม่ขาลูกชายกำนันยังมีอีกไหมคะนี่ ฟังพูดเข้าแม่เกด มารดาดุเบาๆเป็นสาวเป็นแซ่อย่าพูดอย่างนี้นะอายเขาเราเป็นหญิงนะ ธัญญาทำหน้ายุ่งๆแต่บิดาหัวเราะชอบใจเสียงดังเมื่อหยุดรถกำนันลงมารับด้วยตัวเองทีเดียว คุณพี่ครับได้ข่าวว่าคุณประธานรีบพูดก่อนใจร้อนเหมือนกันบอกคนอื่นใจเย็นก็เถอะตัวเองร้อนยังกับไฟ ลูกชายคุณพี่เขากลับมาแล้วเหรอครับ ใช่มาแล้วกำลังจะเตรียมตัวให้เขาแต่งงานเรียนไม่จบช่างมันเถอะคุณเอาสะใภ้ไว้ก่อนค่อยว่ากันมันจะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขาเสียทีนะ คุณประธานกับคุณนาลีนรัตน์เห็นด้วย เรื่องคุณเก่งไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณยายเอกจัดการเองเขาดูแลกันอยู่อีกไม่นานหรอกเขาจะเปลี่ยนไปเชื่อผมเถอะ เสียงกำนันหนักแน่นและสองสามีภรรยาก็ไม่พูดอะไรนอกจากสีหน้าที่มีแต่รอยยิ้มเท่านั้น ธัญญาเดินไปหาวันทันทีที่หล่อนก้าวออกมาจากห้องสองสาวกอดกันอย่างมีความสุข วันขอบคุณพี่เกดมากที่ช่วยวันทุกๆอย่างเลย ไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้ะสำหรับพี่ต้องไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่นั่นท่านสองคนจะไปขอวันกับป๋าวันนี้แหละพ่อกำนันนั่นก็ไปด้วยวันสบายใจได้เลยนะพี่ยินดีด้วยวันเลือกคนดีแล้วเขาพร้อมทุกอย่างแต่งงานก่อนนะเชื่อพี่เถอะ วันคลานเข้าไปกราบคุณประธานและคุณนาลีรัตน์ต่างยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ลุงจวง ภัทระเดินเซซังออกมาจากห้องเขาหิวมากจนทนไม่ไหวเลยเดินออกมาหาเอกนรีแต่ก็ไม่เจอเมื่อพบนายจวงนั่งอยู่ข้างล่างจึงตะโกนเรียกแต่เสียงไม่ค่อยดังนักหรอก ทว่านายจวงก็ได้ยินชัดเจน ครับคุณเก่งผมมาแล้วต้องการอะไรครับ นายจวงรีบถามแต่ก็ยังติดอ่างอยู่ดี หิว ฉันหิวมากลุงหาข้าวมานะฉันจะตายอยู่แล้วก็ครับรอสักครู่นะครับ นายจวงรีบเข้าครัว ภัทระหันกลับเข้าห้องเขานั่งรอนายจวงครู่เดียวก็ได้อาหารถาดใหญ่มาวางตรงหน้า เขาไปไหนกันเอกไปไหน คุณเอกไป บ้านครับนายจวงพยายามจะไม่ติดอ่างเป็นอันขาด เพราะอยากบอกอยากคุยกับภัทระคนนี้บ้างนานๆเขาจะคุยกับแกสักทีหนึ่งแกชอบคนอย่างนี้หน้าตาสวยน่ารักเหมือนผู้หญิง คุณพ่อคุณมากับคุณแม่นาลาลีรัตน์อ้าวแล้วเขาไปไหนกันทำไมไม่มาหาฉันหรือว่าเพิ่งมาเขารีบซักขนาดตักอาหารเข้าปากอย่างหิวโหยตั้งแต่เช้าจนบ่ายจัดขนาดนี้เขาเพิ่งมีอาหารถึงท้องเขาดูเวลาแล้วก็ตกใจ นี่จะ4 โมงแล้วเหรอลุงคุณพ่อฉันไปไหนทำไมไม่มา คืออย่างนี้ครับเพราะพี่กำนันไปต่างจังหวัดไปขอลูกสาวอ่ะลูกสาวใครไม่รู้ให้คุณศักดิ์ และลูกชายกำนันเขาก็พากันมาเมื่อคืนนี้คุณพ่อคุณ แม่ขอของคุณไปเป็นเถ้าแก่ด้วยยังไม่กราบครับ ช้อนหลุดจากมือของภัทระเขาไปสู่ขอกันแล้วหรือนี่ ทำไมไม่ทานต่อครับคุณภัทระคุณกะเก่ง นายจวงตกใจเมื่อเห็นอาการของเขาภัทระไม่ตอบ คุณศักดิ์เอานางคนนั้นแน่แย่งคุณศักดิ์ไปจนได้ป่านนี้น่ารื่นไปเท่าไหร่แล้วคงสะใจกระมังที่แย่งไปได้อย่างนั้น ภัทระคว้าขวดเหล้ามาดวดคนเดียวเป็นเหล้าฝรั่งที่เขาซื้อมาทิ้งไว้เมื่อตอนมาใหม่ๆคุณเก่งคือครับนายจวงมาสะกิดภัทระไม่หันมามองแต่บอกว่าฉันจะดื่มเหล้า ให้ตายไปเลยคืนนี้ลุงไปบอกเอกนะฝากลูกมาด้วยหากฉันตาย วายนายจวงร้องออกมาโดยไม่มีการติดอ่างหันหลังกลับได้ก็ปั่นจักรยานจนน่องแทบจะโป่งเมื่อถึงเรือนกำนันก็แผ่ลาเอกนรีกำลังอาบน้ำให้บ็อกแบ็กอยู่ก็รีบวิ่งมาหาทันทีลุงจวงเป็นไรไปก็บอกให้เฝ้าคุณเก่งไง คุณเอกไปเร็วๆเธอเขาจะดื่มเหล้าให้ตายเลยบอกแล้วนายจวงก็เป็นลมไปเลยเฮ้ยพี่น้ำตาลมาดูลุงจวงเร็วตายแล้วมั้งเอกจะไปดูทางโน้นเฮ้ยมันเรื่องอะไรกันนักหนาเนาะเอกนรีตะโกนเรียกพี่สะใภ้เมื่อน้ำตาลโผล่มาแล้วก็วิ่งอ้าวไปทางรถคู่ใจ สตาร์ทเครื่องได้ก็เร่งไปโดยเร็วจนผมที่ยังไม่ได้หวีนั่นปลิวไสวเลย ดื่มมันทำไมฮะมันมีประโยชน์อะไรกันเล่าคุณเก่ง พอก้าวขึ้นไปบนเรือนพักของเขาเอกนรีก็ตะโกนลั่นไปหมดเมื่อเห็นเขาฟุบอยู่กับขวดเหล้า ตาปรือมือยังกำขวดเหล้าไม่ยอมปล่อยอีกด้วย เอกฉันไม่มีใครอีกแล้วเสียงนั้นสั่นพล่าแววตาแห้งโหยเอกนรีนึกอยากด่าอะไรหลายอย่างแต่เห็นสภาพแล้วก็ด่าไม่ลงเดินมาใกล้ๆพลางดึงขวดเหล้าไปจากมือหากแต่เขาไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ทำไมคุณจะต้องมีใครด้วยล่ะ เอกนรีว่าออกมาเมื่อเขาไม่ยอมปล่อยขวดเหล้าก็ตามใจเขาเหมือนกัน ฮะคุณเก่งคนเราเกิดมาเดี่ยวตายเดี่ยวทั้งนั้นแหละหนึ่งในร้อยหรอกจะเกิดมาเป็นแฝดคู่แต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ตัวใครตัวมันไม่มีใครเขาจับคู่กันชนิดไม่ยอมพรากหรอก ไม่ใช่แฝดอินจานินาจะได้ติดกันไปจนตายน่ะ ภัทระคิดตามคำพูดของเจ้าหล่อนใช่คนเราเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวทำไมเขาจะต้องมีใครที่ไหนด้วยนะทำไมต้องมีใครด้วย เลิกดื่มเหล้าก่อนนะเอกขอร้องละคุณมันไม่ดีหรอกคุณพ่อคุณแม่ท่านมาเห็นจะเสียใจท่านส่งคุณมาเป็นตัวแทนเป็นทุกอย่างหากท่านเห็นคุณดื่มเหล้ามากอย่างเนี้ยท่านคงกลับไปด้วยใจไม่มีความสุข เอกฉันขอบใจเธอมากนะที่เตือนสติฉันไม่เป็นไรหรอกเอกก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนาก็จำพ่อมาพูดคุณเลิกดื่มเหล้านะหากอยากดื่มจริงๆเอาไว้วันหลังเอกจะดื่มเป็นเพื่อน งั้นคืนนี้ขอฉันแค่ขวดนี้ก่อนเถอะ ฉันคงนอนไม่หลับหากไม่ได้ดื่มเหล้าเวรกรรมนึกว่ามีสติแล้วเสียอีก เอกนรีหนักใจเมื่อห้ามไม่ได้หล่อนก็เลยให้เขาดื่มต่อไปเรื่อยๆเขาพร่ำเพรื่ออะไรมากมายจนเอกนรีไม่อยากรับรู้เลยหนีลงไปข้างล่าง และเมื่อเขาเงียบเสียงหล่อนก็ขึ้นไปดูปรากฏว่าเขาหมดแรงไปแล้วบนเตียงนั่นเองเหล้ายังไม่หมดขวดดีด้วยซ้ำไป เมาขนาดนี้เชียวเหรอลูกฉันคุณนาลีรัตน์และคุณประธานมาหาลูกชายตอน3 ทุ่มกว่าๆเพราะกว่าธุระของวรยาจะเรียบร้อยก็6 โมงเย็นแล้วเดินทางกลับอีกหลายชั่วโมงเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็อยากเห็นหน้าลูกปรากฏว่าเห็นแต่เขาเมาหมดสตินอนอยู่บนเตียง กำนันถอนใจยาวหันมาทางคุณประธานที่ยืนหน้าตึงเพราะสภาพลูกชาย ผมจะดูแลลูกชายคุณเองนะอย่าห่วงเลยเขาจะดีขึ้นในไม่ช้านี่แหละเพียงแต่คุณสองคนอย่าเพิ่งมาที่นี่ ผมสัญญาว่าผมกับลูกสาวนี่แหละจะช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาใหม่ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม ทานข้าวหรือยังวันนี้ หลังเลิกงานหล่อนไปบ้านมาก่อนจะมาหาภัทระที่เรือนพักของเขา วันนี้ภัทระนอนอยู่บนบ้านโดยไม่ลงไปไหนเลยหล่อนตามใจเขาไม่เห็นเขาอยากนอนเพราะเมื่อคืนนี้เขาดื่มไปเรื่อยๆจนหลับแม้บิดามารดามาเขาก็ไม่รู้เรื่อง วันนี้เขาก็นอนไม่รู้เรื่องเหมือนกันการงานหล่อนดูแลแทนเขาทั้งวันและเมื่อเลิกงานก็กลับบ้านไปดูลาดเลาทางโน้นปรากฏว่าอุดมศักดิ์พาวรยากลับไปแล้วโดยงานแต่งงานจะตามมาเดือนหน้านี่เองกำนันเสียอย่างที่ว่ายากกลับง่ายจนหมด ฮะคุณเก่งทานข้าวหรือยัง ไม่เขาร้องออกมาไม่มีเสียงดังมากนักหน้าตาแห้งเหี่ยวเพราะเหล้าไม่อยากทานอะไรทั้งนั้น อ้าวก็ตายนะสิคุณ เอกนรีร้องออกมาไม่กลัวตายหรือไง ฉันอยากตายแล้วก็อยากดื่มเหล้าอีก เสียงเขาหม่นหมองแต่เอาจริงเอกนรีถอนหายใจยาวๆเมื่อกวาดสายตามองไปทางไหนก็ไม่พบเหล้าสักขวดเดียว มันมีที่ไหนกันล่ะเหล้าน่ะหมู่บ้านนี้ก็มีแต่เหล้าขาวเอาไหมจะให้ลุงจวงไปซื้อมาให้สักขวดเหล้าขาวกับไก่อบฟางเอาไหมล่ะ หากเอาก็จะหามาให้เอาไหม หล่อนยืนหน้าไปถามเขาพยักหน้าทันที ตกลงรออยู่นี่นะคืนนี้เอกเลี้ยงเองก็ได้เอาสัก2 ขวดเป็นไงไก่2 ตัวนะไม่ต้องห่วงไก่ที่นี่อร่อยนะ ลุงจวง เดี๋ยวเอาสักโหลไม่ดีเหรอ2 ขวดจะพออะไรเอกเอาตังค์ฉันก็ได้ โธ่คุณขวดเดียวก็ล่อแล่แล้วนี่ยังไม่รู้จักฤทธิ์เหล้าขาวเสร็จแล้วนะช้าๆเอกนรีหันไปหาลุงจวงที่วิ่งมาเงยหน้ามอง ลุงจ๋าไม่ต้องพูดนะ ฟังอย่างเดียว ไปเอาไก่อบฟางมาให้เอก2ตัว ร้านลุงดำน่ะเอกจะไปจ่ายเองพรุ่งนี้ แล้วก็เอาเหล้าขาวมาด้วย2ขวด เอกจะเลี้ยงภายในกับคุณเก่งเขา ด่วนเลยนะ ห้ามเกิน2 ทุ่ม เข้าใจ ครับ นายจวงวิ่งไปหารถครู่เดียวแกก็แล่นฉิวไปจากหน้าเรือนพัก นี่เหรอเหล้าขาว ชายหนุ่มอาบน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วจึงออกมานั่งที่หน้าเตียง เอกนรีตามใจเขาในการเลือกหาที่นั่ง เห็นเขานั่งหน้าเตียงก็พอใจนัก ในใจคิดว่าดีที่ไม่ต้องลากไกลมาฟุบไปก็ให้นอนตรงนี้แหละ เปิดแอร์หรือเปล่า หรือจะพัดลม เอกนรีถามเขาอย่างเอาใจเพราะสงสาร พ่อสั่งให้ดูแลเขาจนเขาหลับจึงจะให้กลับบ้านได้ พ่อไม่ห่วงเอกนรีเพราะหล่อนเก่ง ถึงนายจวงนายหยดไม่อยู่เฝ้าข้างล่าง กำนันก็ไม่เคยห่วงลูกสาว แอร์ดีกว่าไหนๆติดแล้วก็เปิด เขาลุกไปช่วยเอกนรี ปิดหน้าต่างประตูเรียบร้อยก็มานั่งตรงหน้าหล่อน เอกนรีวางไก่ลงจานอย่างเรียบร้อย ไก่2ตัวจานไม่ใหญ่นัก เพราะเป็นไก่บ้าน อร่อยนะคุณ ทานไก่รองท้องก่อน เดี๋ยวค่อยรินเหล้า ไม่ต้องหรอก เอาเหล้าก่อนดีกว่า ฉันรินเอง ฉันรินเป็นน่า เคยเห็นคนงานรินให้กับกันแบบนี้แหละ อ้าว นี่ของเธอเอกนรี เรามาชนแก้วกันดีกว่า ฉลองชีวิตบัดซบของฉัน ตกลง แต่แหมรินมากไปหน่อยแล้วคุณ เขารินทีละนิดเดียวเอง เหล้าขาวน่ะไม่รินทีละครึ่งแก้วแบบนี้หรอกจะบอกให้ เออน่า แก้วแรกมากหน่อย เรามีแค่2ขวดเอง อ้าว ดื่มแก้วแรกให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือ คนไหนเหลือคนนั้นคอทองเหลือง เขายกแก้วเหล้าขึ้น จดริมฝีปากก่อนจะเงยหน้าขึ้น พลันนั้นเองเอกนรีก็เห็นเขาถึงกับสำลักเหล้าไอจนหน้าแดง ภัทรไม่เคยดื่มเหล้าขาวมาก่อน มันร้อนและบาดคอจนเขาสำลัก เอกนรีดื่มหมดแล้วโดยไม่สำลัก หล่อนเคยดื่มมาบ้างแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยของพ่อนั่นแหละ ไม่เคยเมาด้วย เอกนรีคิดว่าแค่นี้ไม่เมาเคยดื่มมาแล้ว แต่หล่อนคาดการผิด ภัทรไม่ทันหายไอ หล่อนก็ร้อนไปทั้งตัวเสียแล้ว เอาใหม่นะ อย่าหัวเราะ คนไม่เคยดื่ม โธ่ มันแรงกว่าวอดก้าอีกหรือนี่ หายไอแล้วภัทรก็ดื่มต่อ เขาค่อยๆดื่มและมันวูบเข้าไปในกระเพาะในเวลาต่อมา ไก่หน่อยฮะคุณเก่ง ไก่หน่อย อร่อยมากเลย เอกนรีหยิบชิ้นไก่ให้เขา พยายามไม่คิดว่าเมาทั้งที่มองอะไรชักพร่าๆเลือนๆไปแล้ว หล่อนเห็นเขารินเหล้าลงไปอีกในแก้วสองแก้วนั่น และส่งให้เธออีกแก้วหนึ่ง เอกเพื่อฉันนะ คนเลวระยำ ทำไมว่าตัวเองทุกแก้วเลยวะคุณเก่ง เอกนรีชักมึนจริงๆ รับแก้วมาถือเอาไว้ก่อน คนเราลงว่าตัวเองเลวก็สุดเลวล่ะ ไหนคุณทำไมว่าตัวเองเลว ก็แค่ผิดเพศไปหน่อยเดียวไม่เลวหรอกน่าฉันอยากตาย เขาเทเหล้าขาวลงไปอีกในปาก เอกนรีกระพริบตาหลายครั้งเมื่อเห็น ตายไปเสียได้ก็ดีหล่อนหมั่นไส้เลยว่าเขาให้อย่างนั้นคนอะไรหาความดีในตัวเองไม่เจองั้นก็ตายไปเถอะชาตินี้เพราะทำอะไรก็ไม่ได้ดีเลย ภัทรกัดเลียมฝีปากตัวเองจนเจ็บมองหน้าเอกนรีอย่างโมโหเมื่อได้ยินอย่างนั้น คนเขากลุ้มในเรื่องที่มันเป็นเรื่องคุณกลับกลุ้มในเรื่องทุเรศทุรังถามจริงเถอะชาตินี้คุณจะมีคู่เป็นผู้ชายหรือไง มันเรื่องอะไรของเธอล่ะเอกนรีฉันจะมีคู่เป็นใครมันเกี่ยวอะไรกับเธอและหากฉันจะแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันเธอจะมีสิทธิ์มาว่าอะไรฉันในเมื่อฉันชอบอย่างนั้น เสียงเขาเหมือนหาเรื่องมองหน้าคนตรงหน้าที่เริ่มหน้าแดงแล้วอย่างขวางๆ ผู้หญิงมันมีดีอะไรนักหนาเอาแต่ตั้งหน้าหาสามีเฮ้ยคุณอย่ามาว่าผู้หญิงทุกคนนะเอกนรีวางแก้วแรงๆท่าทางไม่พอใจเขามากกว่าเก่า ชาตินี้ทั้งชาติคนอย่างคุณก็เอาดีไม่ได้เมียแท้ๆผู้หญิงแท้ๆคุณไม่มีวาสนาได้ลิ้มรสหรอกจะบอกให้ เอกนรี ดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ ข้าวของตรงหน้าเกลื่อนกระจายเพราะอารมณ์ของภัทระเขาจ้องมองเอกนรีอย่างแค้นเคืองเต็มที่ฝ่ายนั้นไม่ตกใจในอาการโกรธของเขาเอกนรีคิดในใจว่าคนอย่างภัทระโกรธแค่ไหนก็เท่านี้แหละ เขาไม่มีน้ำยาจะทำอะไรมากไปกว่าทำลายข้าวของเอาแต่ใจตัวเอง แต่เอกนรีคาดการผิดไปถนัดเขาไม่เป็นอย่างนั้นกระโจนเข้าใส่ร่างเอกนรีจับไหล่บีบแรงๆ ดวงตาฉายแววประหลาดวาวโรด เฮ้ยปล่อยนะคุณเก่งเดี๋ยวโดนหรอกหล่อนเอะอะพยายามดิ้นหนีแต่คงเพราะฤทธิ์เหล้าทำให้หล่อนอ่อนไปไม่แข็งแรงเหมือนเก่า โดนแน่เธอดูถูกฉันมากไปแล้วเอกนรีภัทระก้มหน้าลงมาหาหล่อนอารมณ์บางอย่างคุกรุ่นเหมือนหาทางออกยากเย็นไม่รู้ว่าอารมณ์นั้นคืออะไรมันแทรกเข้ามาในความรู้สึกและร่างกายจนเกร็งไปหมด เขาซุกหน้าลงที่ซอกคอเอกนรีจูบลงไปอย่างรุนแรงเขาต้องทำให้เธอรู้ว่าเขานั้นใช่ว่าจะเลวเละเทะกับผู้ชายเท่านั้นกับผู้หญิงเขาก็ทำได้และก็ดีด้วยเขารู้ว่าจะเริ่มตรงไหนจุดไหนเขาเรียนรู้มาจาก ประสบการณ์เก่าก่อนเขาต้องทำได้หล่อนจะไม่มีการหัวเราะเยาะเขาอีกต่อไป และแล้วก็จบตอนที่19แล้วนะคะคุณผู้ฟังที่รักคะเรื่องราวเริ่มที่จะร้อนระอุนะคะกามเทพกำลังจับคู่ให้กับเอกนรีและกับภัทระได้อย่างเข้มข้นนะคะตอนต่อไปจะเป็นตอนจบบริบูรณ์แล้วนะคะแล้วเรามาติดตามกันได้ในตอนจบในคราวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ